ถ้าถามว่าร้านอาหารทะเลพื้นบ้านไหนของบางแสนที่พวกเรามากินเป็นประจำเนี่ยบอกได้เลยค่ะว่าต้องมาที่ร้านครัวริมหาด by ลุงด้วง นอกจากร้านเขาจะติดริมทะเลบรรยากาศดีแล้วเนี่ยอาหารยังรสชาติดีแล้วก็ราคาไม่ได้แรงด้วยนะคะอย่างหมึกต้มน้ำดำหม้อนี้แล้วก็หมึกผัดน้ำดำจานเนี้ยหนึ่งร้อยหกซึ่ง trick การกินหมึกน้ำดำให้อร่อยยิ่งขึ้นของพวกเราเนี่ยก็คือจะเอาไปจิ้มคู่กับน้ำจิ้มซีฟู้ดค่ะความนัวๆแล้วก็แซ่บมากหอยลายผัดพริกสดแล้วก็ปลาทูต้มมะนาวหม้อเนี้ยหนึ่งร้อยห้าสิบเท่านั้นปลาทูก็คือมาแบบสดๆเนื้อใสๆหอยลายเนี่ยตัวอวบกำลังดีนะเคยกินแต่แบบผัดพริกเผาอะค่ะพอผัดพริกสดเนี่ยก็อร่อยไปอีกแบบกั้งทอดกระเทียมจานเนี้ยสามร้อยห้าสิบชอบความกระเทียมคั่วแห้งๆที่ให้มาเยอะๆแบบจะเอาไปจิ้มกินกับซอสพริกก็ได้นะคะหรือว่าจิ้มกินกับน้ำจิ้มซีฟู้ดก็ดียำสามไข่เมนูโปรดของเพื่อนเลยค่ะจานเนี้ยสองร้อยเจ็ดสิบก็จะใส่มาทั้งไข่ปูไข่ปลาริวกิวไข่แมงดาน้ำยำนี่คือแซ่บๆไปเลยส่วนแกงส้มปูยอดมะพร้าวเนี่ยหม้อเนี้ยอร่อยมากเลยนะแนะนำอยากให้สั่งเลยค่ะเพราะว่าให้ปูมาเต็มๆหม้อหม้อเนี้ยสามร้อยห้าสิบเท่านั้นทอดมันปลาจานนี้หนึ่งร้อยค่ะแล้วเชื่อไหมว่ามากี่ครั้งนะก็สั่งทุกรอบเลยจริงๆแล้วปลาหมึกของที่เนี้ยสดมากเลยจ้ะอย่างหมึกไข่ผัดสตอสองร้อยห้าสิบหรือจะเป็นหมึกผัดไข่เค็มหนึ่งร้อยเก้าสิบค่ะที่ชิ้นใหญ่ๆเนื้อเด้งๆไข่เค็มนัวๆปลากระพงราดพริกเสิร์ฟมาทั้งตัวจานนี้สามร้อยแปดสิบภาพรวมอาหารของร้านนี้ก็คือรสชาติดีค่ะเข้มข้นแล้วก็ราคาไม่ได้แรงคุณภาพวัตถุดิบแล้วก็ปริมาณอาหารเนี่ยก็เหมาะมากๆพิกัดร้านครัวริมหาด
ค่ะ สิบ มันจะมี ขึ้น ค่ะ ส่วน เคย แบบ ค่ะ เนี้ย ดี สิบ ดา จ้ะ นะคะ ทอด จริง หรือ ปลา ค่ะ คุณ พิ
by ลุงด้วงนะคะจะอยู่เส้นบางแสนสายล่างบริเวณหน้าร้านคือมีที่จอดรถเยอะมากเขาเปิดตั้งแต่
บริ ค่ะ
สิบโมงครึ่งจนถึงสองทุ่มหยุดทุกวันอังคารถ้ารู้พิกัดแล้วตามรอยได้เลยนะคะร้านครัวริมหาด
ทาน
by ลุงด้วงจ้า